ต่อไปจะมาสอนวิธีการเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เป็นการดูแลแบบการแกล้งต้นวานิลานะคะ เริ่มต้นเราต้องสังเกตก่อนต้นที่อวบอ้วนนะคะ แข็งแรงนะคะ ใบงามเลื้อยออกมายาวแล้วเนี่ย คือปกติเนี่ย โดยธรรมชาติอะค่ะ มันจะมีพวกหนอนนะคะ มาชอบมากินยอดมัน พอกินยอดมันเสร็จปุ๊บ สิ่งมีชีวิตเนาะ มันก็จะแตกกิ่งออกมานะคะ แตกกิ่งออกมาอีกเรื่อยๆ เพราะงั้นเนี่ยก็คือเห็นที่ต้นต้นพันธุ์ที่เขาทำอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย เวลาเขาเขาอยากจะแกล้งมันให้มันออกกิ่งเยอะๆเนี่ย เขาก็จะตัดนะคะ ตัดมันแบบนี้ หรือเหมือนเลียนแบบธรรมชาติให้สมมุติว่าเหมือนเป็นหนอนนะคะ มากัดกิน หนอนมากัดกินต้น เดี๋ยวสักพักนึงอะค่ะ เขาก็จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เดี๋ยวสักพักนึงอะ เขาก็จะเหมือนแตกกิ่งออกมาใหม่ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันว่าเขาแตกกิ่งออกมาไงบ้าง คืออันเนี้ยเสาต้นเนี้ยค่ะ ต้น ต้นวานิลาเราอ่ะจะถูกแมลงกระหน่ำอยู่เฉพาะตรงเนี้ยที่เดียว มีทั้งหนอน มีทั้ง ทั้งหอยนะคะ ซึ่งพอโดนกัดยอดไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ มันจะแตกกิ่งใหม่ออกมาที่ตานะคะ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างให้ชัดๆเลย อันนี้เป็นตัวอย่างจากธรรมชาตินะเนี่ย พอมันยอดมันออกมาปุ๊บ หนอนมากินปุ๊บ ต้นมันก็จะเติบโตมาใหม่นะคะ เพราะงั้นถ้ามีแมลงศัตรูพืชมาจัดพืชมาจัดการก็จัดการที่ตัวมันนะคะ ไม่ต้องไปใส่เคมีหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้นมันไม่ตายค่ะ มันอดทนนะคะ แล้วก็ถ้าต้นมันแข็งแรงมากๆ งอกกิ่งยาวๆ แล้วเราอยากให้มันมีแบบออกกิ่งใหม่เยอะๆ เราก็แกล้งมันด้วยการตัดยอดนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของเรา